สวัสดีค่ะ คิมมี่วิสาชัยหานค่ะ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ You Make On ที วี ที่อยู่ในช่วงโอไฮโยคิมมี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็เป็นกลุ่มหนุ่มหน้าตาดีค่ะ ที่มีความสามารถเป็นเลิศนะคะ แล้วพวกเขาจะเป็นยังไงนั้นหรือว่าทำอะไรนะคะ ตามคิมมี่มาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ร้านอาหารซอกแซกนั่นเองค่ะ อยู่กับกลุ่ม
โลวาน่านายวันครับผม
ค่ะ ก็อยากให้แนะนำตัวแบบเบาๆก่อนนะคะ
ก็ผมสวัสดีครับ บอสครับผม เอช เอ็น ลาวาน่านายวันครับผม
ก็ผมวินแทนครับผม เรียกสั้นๆว่าแทนก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคิวนะคะ เอ เค เอ Quincy ค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวกันอย่างเบาๆนะคะ งั้นเราก็มาเริ่มคำถามแรกกันเลยค่ะ คือว่าหลายๆ คนสงสัยนะคะว่า ลาวาน่าเก้าหนึ่งนี่มันคืออะไรอ่ะ อ่า
ก็เป็นก้าวแรกของเราใช่ป่ะ
เก้าหนึ่งคือก้าวแรกครับคำว่าลาวาน่า
คือ
คือเป็น
ทศกัณฐ์เป็นเมืองอุดรใช่ไหม
เป็นภาษาบาลีใช่ไหมพี่
อ่าฮะ
ฝรั่งเศส
ภาษาอะไรนะ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสที่แปล
แปลว่าทศกัณฐ์
ที่แปลว่ายักษ์ทศกัณฐ์นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองอุดร
โอเคค่ะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ เราชิวๆอยู่แล้วอ่ะนะคะแล้วมารวมตัวกันได้ยังไงคะเนี่ย
โดดเรียน
ก็
จริงเลย
ยังไง
ว่า
คือ
ต้องถาม
เป็นขับ
คือแต่ก่อนเต้น B-boy ด้วยกันครับ แล้วคราวนี้ก็เลยรักชอบในเพลงฮิปฮอปเหมือนกันก็เลย เลยตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเพราะว่าอุดรนั้นยังไม่มีแก๊งฮิปฮอปที่เป็นจริงเป็นจังสักทีหนึ่ง
ค่ะแล้วเวลาแต่งเพลงนี่คือแต่งเพลงกันเองเลยหรือเปล่าคะแล้วใส่ดนตรีหรือว่าทำนองแล้วก็ไปอัดกันที่ไหนคะ
ก็ทุกอย่างก็ทำเองหมดครับผม
ทำเอง
ก็จะทำเป็น mixtape ครับผมก็เอา beat เขามาใช้เป็น mixtape ใช่ไหมพี่
เป็นเทป
ครับผมก็อยู่ด้วยกันครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่กับคนนี้ครับวินแทนทำเพลงกันก็ช่วยๆกัน
อ๋อ
ครับผม
โอเคแล้ว เวลาโปรโมทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไปโปรโมทกันที่ไหนหรือว่ามีลงเฟซมีแฟนเพจไหมมีลง YouTube ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีครับผมตามแฟนเพจตาม Facebook ตาม YouTube นะ
ก็ช่วยๆกันแพร่ครับผมก็ให้เพื่อนช่วยปล่อยครับ
ช่วยช่วยแชร์
แชร์เพื่อนในเฟซนะคะ
ไปครับ
ครับผมก็อัพลงใน YouTube ลาวาน่าในวัน
ค่ะ
ครับ
แล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีไม่ดีก็ไม่รู้
ก็เรื่อยๆครับ
ก็ไม่รู้แล้ว
ก็ดีอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งได้เป็นวงเปิดของไทเท ตอนที่อุดรมาครับ
โอเคค่ะเก่งทั้งนั้นเลยนะคะแล้วอ่ะคิมมี่ก็ไหนๆเอ่อนาวาร่าก็มาแล้วนะคะคิมมี่ก็อยาก
ลาวาน่า
เออลาวาน่า <laughs> ขอโทษค่ะลาวาน่านะคะ ก็อยากให้เอ่อแรปสดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ดับเบิลยู ที เลยครับผม
สี่บาร์ได้ไหมครับ
เอาได้ค่ะยังไงก็ได้ค่ะ
อ๋อก็ ผมก็ RAVANA วันนายตอนนี้ก็อยู่มาทำรายการกับ U-Max on ที วี ผมวินแทนกับ เอช เอ็น ทุกคนเขารู้กันทั้งนั้นว่าพวกผมมาเฮดเอง ถึงผมไม่ดีใครไม่เห็นจะมีใครว่า ผมไม่เคยเสียใจที่ผมนั้นหันมาทำเพลง คิดไม่ออกแล้วครับ
<laughs> โอ้ยตบมือค่ะขอเสียงตบมือด้วยค่ะ โอเคค่ะแล้ว มีการแต่งเพลงเองแล้วแล้วกิจกรรมอื่นๆมีอีกไหมคะ ที่ทำกัน
คือ
โอ้ยอะไรอ่ะ
ออกคือแบบเป็นปาร์ตี้ฮิปฮอปที่พี่จายพี่ชายจัดอยู่ขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
ก็คือส่งน้องไปเล่นเป็นวงเปิดแต่ละงานอยู่ตามผับอย่างเงี้ยค่ะ
โหเก่งๆเลยนะคะแล้วก็ก่อนที่ เราจะจบรายการนะคะก็อยากให้ RAVANA นะคะได้ฝากผลงานหรือว่าบอกความรู้สึกที่มารายการอัดรายการในวันนี้ค่ะรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ
ก็ผลงานเพลงล่าสุดที่
ดีใจบวกตื่นเต้น
ที่จะปล่อยครับก็เป็นเพลงจัดเต็มครับผม โอเคครับ
ที่เราร้องกันตลอด
ที่เราร้องกันตลอดทุก
แต่ไม่เคยมีคนฟังเลยครับ เพราะยังไม่
<laughs> ยังไม่ได้ปล่อยไง
อย่างน้อยพิธีกรก็ฟังค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากครับวันนี้ได้มาออก
ก็ฝากแฟนเพจด้วยนะครับ
เอา
RAVANA เก้าหนึ่งครับผม
เฟซบุ๊กใช่ไหมพี่
นะฮะ Facebook slash ลาวาน่าเก้าหนึ่งค่ะ
อ๋อพูดดังๆหน่อยค่ะอะไรนะคะ
เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ลาวาน่าเก้าหนึ่งค่ะ
ค่ะ สำหรับสำหรับวันนี้นะคะคิมมี่แล้วก็RAVANA เก้าหนึ่งก็ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จะเต้นดินให้เธออยู่นิ่งๆลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันดิมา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 ด้วยกันดิอย่าหยุดดิโนเอาหน้าไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวชาผมอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวคุณจะเสร็จเขาก็เราจัดเต็มยกแก้วเซ่เอาลุยกันเลยดิ Put your hands up มามาชนแก้วกันดิครับมอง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 อยู่ในคลับไม่ต้องสนใจอะไรจัดให้หนักเยับ
ยบยบเข้ามาเดะเต้นกันให้มันเราให้เมาเดะปิ้นกันให้ล่วงไว้ถึงเดะจะมั่วจะนัวใจเต้นเดะ
ดื่มให้หมดทุกโต๊ะ ยี่ห้อมันไม่ใช่ประเด็น รับรองว่าสาวสาวพอได้เห็นพี่เธอก็ต้องจัดเต็ม เธอเมาก็แสดงท่าทาง กินเหล้าให้มันพอประมาณ คนไหนที่ดูดีโปรดชวนพวกพี่เข้าไปรับประทาน
อ่า yeah อ่ะลองกันมาดื่มแดจัดไปเต็มเต็มแดคุณมาว่าผม bad boy ที่คุณ bad girl ยังไม่ว่าเลยเนอะเรามาดื่มกันหนักๆก็จัดไปแบบไม่พัก หยุดเรื่องงานแล้วก็พักเรื่องหลัก เรามาจัดคืนนี้ให้คักอ่ะ
ให้เธออย่ามานั่งกล่อยมาสนุกด้วยกันอย่ามานั่งงอยยกแก้วขึ้นมาชนไม่สนิทที่สนิทไปให้ลิตรแอลกอฮอล์แล้วมาคอให้เธอไม่ต้องเกรงผมไม่ได้มอมแค่อยากพาเธอได้ออกมาเห็นไฟกับพลิบบีทจัดเต็มฟัง เอช เอ็น ที่อยากจะไปก็ออกมาแจ้งดิให้เธออยู่นิ่งๆลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันดิมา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 ด้วยกันดิ